สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอข่าวเก่าๆของไอซ์ รัชนกศรีนอกกันนะครับ ซึ่งหัวข้อข่าวในวันนี้ก็นำมาจากสำนักข่าวอิศรา ในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งหัวข้อข่าวก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า กก ผู้ถือหุ้นใหม่ไม่สะดวกแจง ตามไปดูสองบริษัทขายของออนไลน์ รักชนก โอนก่อนยื่นบัญชีทรัพย์สินปปช และเนื้อหาข่าวได้กล่าวต่อไปอีกว่าสำนักข่าวอิศราได้พยายามติดต่อสอบถามนายกฤตนัยเกี่ยวกับการรับโอนหุ้นทั้งสองบริษัท จากนสรักชนกเช่นกัน โดยได้ติดต่อไปยังบริษัทขายอุปกรณ์สำนักงานย่านพระโขนงแห่งหนึ่ง ที่ปรากฏข้อมูลในโลกออนไลน์ว่า นายกฤตนัยทำงานอยู่ อย่างไรก็ตามเมื่อติดต่อได้ นายกฤตนัยชี้แจงผู้สื่อข่าวสั้นๆว่าไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ ซึ่งต่อกรณีนี้ทางสำนักข่าวอิศราได้ระบุรายละเอียดของข่าวต่อไปอีกว่า กรณีสำนักข่าวอิศราได้ตรวจสอบข้อมูลการยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สิน ต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติ ปปช กรณีเข้ารับตำแหน่งสส วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของนางสาวรักชนกศรีนอก สมาชิกสภาราษฎร สสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกล พบว่านางสาวรักชนะ ระบุประวัติการทำงานย้อนหลัง ห้า ปีว่า เป็นกรรมการบริษัท สอง แห่ง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นกรรมการบริษัท หาเงินไปดาวอังคารจำกัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นกรรมการบริษัท เดินเล่นบนดาวอังคารจำกัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการพัฒนาการเมือง การสื่อสารและการมีส่วนร่วมของประชาชน ขณะที่รายการทรัพย์สินของนางสาวรักชนกมิได้ระบุถือครองหุ้นสองบริษัทดังกล่าวแต่อย่างใด เมื่อตรวจสอบข้อมูลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าพบว่า นางสาวรักชนกได้ลาออกจากกรรมการและโอนหุ้นทั้งสองบริษัท ในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.
ต่อกรณีดังกล่าว สำนักข่าวอิศราได้พยายามติดต่อขอสัมภาษณ์นสรักชนก เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงเพิ่มเติมว่า หนึ่ง ทำไมนสรักชนกถึงได้ลาออกจากกรรมการและโอนหุ้นทั้งสองบริษัท ก่อนยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช สอง นายกฤตนัยอัจฉริยศิลป์ที่ได้รับการโอนหุ้นดังกล่าวเป็นใคร มีความสัมพันธ์กันอย่างไร สาม การโอนหุ้นดังกล่าวเป็นการซื้อขายกันใช่หรือไม่ แต่ไม่สามารถติดต่อได้ ขณะที่สำนักข่าวอิศราได้พยายามติดต่อสอบถามนายกฤตนัยเกี่ยวกับการรับโอนหุ้นทั้งสองบริษัทจากนสรักชนกเช่นกัน โดยได้ติดต่อไปยังบริษัทขายอุปกรณ์สำนักงานย่านพระโขนงแห่งหนึ่ง ที่ปรากฏข้อมูลโลกออนไลน์ว่า นายกฤตนัยทำงานอยู่ อย่างไรก็ตามเมื่อติดต่อได้ นายกฤตนัยชี้แจงผู้สื่อข่าวสั้นๆว่า ไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ ทั้งนี้เพื่อตรวจสอบยืนยันข้อมูลการทำธุรกิจบริษัทหาเงินไปดาวอังคารจำกัด และบริษัทเดินเล่นบนดาวอังคารจำกัดดังกล่าว เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวสำนักข่าวอิศราได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อมูลทั้งสองบริษัทเพิ่มเติม ตามที่อยู่ที่แจ้งไว้กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า คือ เลขที่ สองหกสี่ทับหนึ่งสามห้า ซอยเทียนทะเล สิบเก้า ถนนบางขุนเทียนชายทะเล แขวงท่าข้าม เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร เมื่อเดินทางไปถึงที่อยู่ดังกล่าว พบว่าเป็นบ้านเดี่ยวในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีถังอยู่ภายในบ้าน ติดโลโก้พรรคก้าวไกล มีกล่องพัสดุจำนวนมากวางที่หน้าบ้าน และป้ายบริษัทหาเงินไปดาวอังคารจำกัด ติดอยู่ที่บริเวณหน้าบ้าน จากการสอบถามข้อมูลผู้อยู่ในบ้านแห่งนี้ ได้รับทราบว่า บ้านหลังนี้เป็นที่อยู่อาศัยของนสรักชนกจริง แต่นสรักชนกจะไปไปมามาระหว่างบ้านหลังนี้กับที่อื่น ไม่ได้อยู่ที่นี่เป็นหลัก เมื่อถามถึงข้อมูลเกี่ยวกับนายกฤตินัยและบริษัททั้งสองแห่ง ผู้อยู่ในบ้านแห่งนี้ตอบว่าไม่ทราบเกี่ยวกับโครงสร้างบริษัทเลย และไม่รู้จักหรือเคยเจอกับนายกฤตินัยแต่อย่างใด จึงทำให้คำถามสำคัญต่อกรณีนี้ว่า หนึ่ง ทำไมนสรักชนกจึงได้ลาออกจากกรรมการและโอนหุ้นทั้งสองบริษัท ก่อนยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช สอง นายกฤตินัยอัจฉริยศิลป์ที่ได้รับการโอนหุ้นดังกล่าวเป็นใคร มีความสัมพันธ์กันอย่างไร สาม การโอนหุ้นดังกล่าว